รถสินค้า 725 นะครับกำลังวิ่งผ่าน สถานีเก่าหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้หนองปลาดุกไปใช้อาคารใหม่แล้ว อาคารใหม่ที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ แต่เดี๋ยวอีกฝั่งนะครับ ทางสองนะที่เป็นทางบาดาลขาล่อง เราจะได้เห็นรถสินค้า 986หน่วยกระลกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับกำลังจะวิ่งผ่าน ก็เป็นรถสินค้าสวนกัน2ขบวนใน2รูปแบบนะฮะ รถสินค้าคอนเทนเนอร์กับรถสินค้า รับสัมภาระครับ เนี่ยมาแล้วครับ 986